สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศผมนายเวนิชปู่วง เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ พรรคสังคมประชาธิปไตยไทย เลือกพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย บัตรสีชมพู กาเบอร์สิบเก้าได้ทั่วประเทศ เลือกสสแบบแบ่งเขต เขตเจ็ดเบอร์สิบจังหวัดชลบุรีคุณมงคลไตรพาน เขตหกจังหวัดชลบุรี เบอร์สองคุณสุพจน์ทัพมงคล และจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตสองเบอร์เก้า คุณสิทธิพงษ์ชูวงศ์ เข้าไปทำงาน ในสภาผู้แทนราษฎร เข้าไปทำงานการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เพื่อพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทุกคน วันนี้ผมจะมาแจกแจงสามประเด็นหลักๆที่ พรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ถ้า ได้เข้าไปในสภา มีสสเข้าไปในสภาประเด็นเร่งด่วนที่เราจะทำก็คือ สามประเด็นหลักมีดังต่อไปนี้ประเด็นแรก เรื่อง การ เรียนฟรี นโยบาย เรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาตรี นโยบายนโยบายที่หลายประเทศนำมาใช้หรือกำลังพิจารณาเพราะมีเหตุผลเชิงเศรษฐกิจสังคม และจริยธรรมหลายประการดังนี้ หนึ่ง สิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ การศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ทุกคนควรได้รับโอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยฐานะทางเศรษฐกิจ สอง ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม การศึกษาฟรีช่วยให้เด็กจากครอบครัวรายได้น้อยสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ที่มีคุณภาพเท่าเทียมกับ ผู้อื่น ลดวงจรความยากจนข้ามรุ่น เด็กที่ได้รับการศึกษาดีมีแนวโน้มจะมีรายได้สูงขึ้นในอนาคต สาม พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศชาติ ประเทศที่มีแรงงานที่มีการศึกษาสูง จะมีความสามารถในการแข่งขันในระดับโลกมากขึ้นสนับสนุนนวัตกรรมการผลิตการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน สี่ เพิ่มผลตอบแทนทางเศรษฐกิจในระยะยาว แม้รัฐจะต้องลงทุนมากในระยะสั้นแต่ในระยะยาวจะได้รับผลตอบแทนผ่าน ภาษีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากประชาชนที่มีรายได้สูง ขึ้นจากการมีการศึกษาสูงขึ้น โอกาสหางานทำที่มีเงินเดือนสูงๆก็จะมีมากขึ้น รัฐก็เก็บภาษีรายได้ได้มากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการสังคมเช่นค่าใช้จ่ายด้านอาชญากรรมหรือสวัสดิการคนตกงาน ในเมื่อ ประชาชนในประเทศมีการศึกษาสูงทุกคนโอกาสหางานทำก็มีเท่ากันทุกคนคนตกงานก็จะน้อยรัฐก็จะได้จ่ายสวัสดิการตกงาน สวัสดิการการว่างงานน้อย ปัญหาอาชญาอาชญากรรมก็จะไม่มีเพราะว่าคนมีงานทำกันทั่วถึงและมีรายได้พออยู่พอกิน ห้า สร้างสังคมที่มีคุณภาพและมีส่วนร่วม ผู้ที่ได้รับการศึกษามักมีความรู้ความเข้าใจในสิทธิหน้าที่ และส่วนร่วมทางการเมืองและสังคมมากขึ้น ช่วยเสริมสร้างประชาธิปไตยและสังคมที่เป็นธรรม สำหรับ บุคลากรและประชาชนของประเทศไทยถ้ามีการศึกษาขั้นต่ำปริญญาตรี บุคคลประชาชนทั่วไปก็จะเข้าใจเรื่องสิทธิและหน้าที่ การขายเสียงก็จะไม่มีการมีส่วนร่วมทางการเมืองการคิดการวิเคราะห์ก็จะมีมากขึ้นประเทศก็จะเจริญได้เพราะ ทุกคน มีส่วนร่วมทางประชาธิปไตยไม่ใช่การเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยใช้แรงจูงใจในการซื้อเสียงประเทศจึงติดหล่มไม่พัฒนาไปไหนสส เข้าไปมีอำนาจในสภาหาเงินมาซื้อเสียงพอซื้อเสียงกลับเข้าไปมีอำนาจพอมีอำนาจหาเงินมาซื้อเสียงก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้โดยที่สส ไม่คิดจะ ทำงานการเมืองเพื่อประเทศชาติและประชาชน ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนและวงตระกูล หก การศึกษาอนุบาลมีความสำคัญต่อการพัฒนาการ สมองของเด็กเล็กพัฒนาเร็วที่สุดในช่วง ศูนย์ถึงหก ปี การเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลช่วยให้เด็กทุกคนได้รับการกระตุ้นพัฒนาอย่างเท่าเทียมซึ่งส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตภายหลัง เจ็ด การศึกษาระดับอุดมศึกษาเป็นสาธารณูปโภคไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือย ในยุคเศรษฐกิจความรู้ปริญญาตรีกลายเป็นข้อกำหนดพื้นฐานสำหรับงานหลายประเภท หากจำกัดการเข้าถึงเฉพาะผู้มีฐานะ ประเทศจะเสียโอกาสในการพัฒนาบุคลากรคุณภาพ ผมนำเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าทำไมพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยถึงยึดนโยบายนี้ เป็นสำคัญที่จะดำเนินการเป็นเรื่องแรกๆเพราะการพัฒนาประเทศชาติต้องพัฒนาคนก่อน ถ้าการศึกษาต่ำสุดของประเทศไทยเรียนฟรีโดยไม่จ่ายสักบาทตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาตรีนั้นบุคลากรในประเทศประชาชนในประเทศก็จะมีผลิตภาพทางความรู้การพัฒนาประเทศก็จะรุดหน้า ประชาชนที่มีการศึกษาขั้นต่ำปริญญาตรี โอกาสหางานก็สูงรายได้ก็สูง เพราะฉะนั้นการพัฒนาประเทศจะรุดหน้าและรวดเร็ว ข้อควรพิจารณาการดำเนินนโยบายต้องมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเช่นใช้ระบบภาษีที่เป็นธรรมหรือจัดลำดับความสำคัญของการลงทุน คุณภาพการศึกษาต้องควบคู่ไปกับการเข้าถึงเพื่อไม่ให้ฟรีแต่ไม่มีคุณภาพ นี่เป็นเรื่องหลักๆที่พรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ถ้าได้เข้าไปในสภาจะดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะการพัฒนาประเทศจะรอไม่ได้สรุปการให้การศึกษาฟรีตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาตรีไม่ใช่แค่ของฟรีแต่คือการลงทุนในอนาคตของชาติ ที่ให้ผลตอบแทนทั้งต่อปัจเจกบุคคลและสังคมโดยรวม นี่เป็นประเด็นแรกที่พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยจะเข้าไปทำงานการเมืองอย่างเร่งด่วน ประเด็นต่อมา การให้ประชาชนได้รับบริการรักษาฟรี หรือระบบสาธารณสุขทั่วหน้า เป็นแนวคิดที่มีพื้นฐานจากหลักด้านสิทธิ มนุษยชนเศรษฐกิจและความยุติธรรมทางสังคมซึ่งมีเหตุผลสำคัญหลายประการดังนี้ หนึ่ง สุขภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และกฎหมายระหว่างประเทศ สุขภาพถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะมีรายได้มากหรือน้อยทุกคนควรเข้าถึงการ รักษาเมื่อเจ็บป่วยโดยไม่ต้องกลัวล้มละลาย ในเมื่อเราเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามถ้ารักษาฟรีทุกโรคโดยไม่ใช้ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น การเข้าถึงการรักษาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน คือการรักษาฟรีแบบทั่วทั่วหน้าไม่แยกยากดีมีจน คนก็จะมีอายุยืนมากขึ้น มีโอกาสใช้ชีวิตโอกาสทำมาหากิน มีโอกาสรักษาทุกโรคที่ป่วยโดยไม่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยก็จะดีขึ้นตามลำดับ สอง ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเสมอภาค คนจนมักไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพทำให้ป่วยเรื้อรังขาดแรงงานหรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ระบบสาธารณสุขสุขภาพฟรีช่วยปรับสมดุลโอกาสในการมีชีวิตที่ดีไม่ว่าจะเกิดในครอบครัว รวยหรือยากจนก็ตาม สาม ป้องกันปัญหาสังคมและเศรษฐกิจระยะยาว โรคระบาดหรือโรคติดต่อแพร่กระจายได้รวดเร็วหากประชาชนไม่ได้รับการรักษาการรักษาแต่เนิ่นๆช่วยลดค่าใช้จ่ายโดยรวมของระบบสาธารณสุขของประเทศเช่นป้องกันไม่ให้โรคเรื้อรังลุกลามจนต้องรักษาแบบฉุกเฉิน สี่ เพิ่มประสิทธิภาพแรงงานและเศรษฐกิจชาติ ประชาชนที่สุขภาพดีแรงงานที่มีประสิทธิภาพ ลดการขาดงานจากเจ็บป่วยลดภาระผู้ดูแลในครอบครัวและเพิ่มผลิตภาพแรงงานของประเทศ ห้า ลดภาระหนี้สินครัวเรือน ในหลายประเทศรวมถึงไทยก่อนมีระบบสามสิบบาทรักษาทุกโรคค่ารักษาพยาบาลเป็นสาเหตุหลักของหนี้สินครัวเรือน โดยการรักษาปัจจุบันนี้ยังมีหลายโรคที่ต้องจ่ายก่อน หรือออกค่าใช้จ่ายเองซึ่งเป็นสิทธิที่ประชาชนไม่ได้รับการรักษาฟรีอย่างแท้จริง การรักษาฟรีต้องฟรีทุกโรคไม่ว่าจะเป็นโรคหนักเบา โรคเรื้อรังหรือโรคติดต่อใดๆก็ตาม ระบบสุขภาพฟรีช่วยให้ประชาชนไม่ต้องเลือกระหว่างรักษาชีวิตกับล้มละลายทางการเงินเพราะใช้รักษาตัวเอง หก ระบบสุขภาพทั่วหน้ามีประสิทธิภาพมากกว่าระบบเอกชนล้วน ระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าเช่นระบบ เอ็น เอช เอส ของอังกฤษ หรือระบบบัตรทองของไทยมักมีต้นทุนต่อหัวต่ำกว่าระบบเอกชน เพราะรัฐสามารถต่อรองราคายาเวชภัณฑ์ได้ดีกว่าและลดค่าใช้จ่ายด้านการบริการประกัน เจ็ด สอดคล้องกับหลักรัฐสวัสดิการ รัฐมีหน้าที่ดูแลพลเมืองโดยเฉพาะในเรื่องที่ตลาดไม่สามารถจัดสรรอย่างเป็นธรรมได้เช่นสุขภาพ การเก็บภาษีเพื่อสนับสนุนสาธารณะเป็นนกลไกของการแบ่งปันภาระร่วมกันในสังคม ข้อควรพิจารณาฟรีไม่ได้หมายถึงไม่มีค่าใช้จ่ายแต่คือจ่ายผ่านภาษีแทนการจ่ายตรงตอนป่วย นี่คือความลดความเหลื่อมล้ำคนรวยต้องจ่ายภาษีเพื่อมา บริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน เป็นสวัสดิการทั่วหน้าเข้าถึงการรักษาฟรีทุกคน ต้องมีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันการใช้บริการเกินจำเป็นหรือระบบล่ม คุณภาพบริการต้องได้รับ การรักษาไม่ใช่แค่ฟรีแต่รอคิวนานหรือขาดแคลนยา ตัวอย่างความสำเร็จไทยระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าบัตรทองช่วยให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเข้าถึงบริการสุขภาพ แคนาดาสหราชอาณาจักรสวีเดนระบบสุขภาพฟรีหรือเกือบฟรีให้ผลลัพธ์ด้านสุขภาพดีกว่าสหรัฐที่ใช้ระบบเอกชนเป็นหลัก แต่ใช้จ่ายต่อหัวสูงกว่า สรุปการรักษาฟรีไม่ใช่ของแจกแต่คือการลงสุดทุนในชีวิตศักดิ์ศรีและอนาคตของประชาชน และเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสังคมที่เป็นธรรมมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยจะอาสาเข้าไปทำงานการเมืองเพื่อพี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคนเพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคน การรักษาต้องรักษาฟรีทุกโรคโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นการเข้าถึงการรักษา คนรวยคนจนลูกตาสีตาสาลูกเจ้าสัวต้องเข้าถึงยารักษาเท่าเทียมกันทั่วประเทศ ประเด็นต่อมาเป็นประเด็นที่สามที่ผมจะมาแจกแจง เป็นประเด็นที่เร่งด่วนที่พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยจะเข้าไปทำงานการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเพื่อพี่น้อง กรรมกรผู้ใช้แรงงานทุกคนเพื่อพี่น้องนิสิตนักศึกษาทุกคน เรื่องยกเลิกหนี้กยศ กองทุนให้ยืมเพื่อการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่เรียนจบเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมไทยโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวรายได้ไม่แน่นอนและภาระหนี้สินของคนรุ่นใหม่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมีเหตุผลเชิงหลักและบริบททางสังคมเศรษฐกิจหลายประการดังนี้ หนึ่ง การศึกษาคือสิทธิ์ไม่ใช่สินค้า หากการศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญและปฏิญญาสากล การให้ประชาชนต้องเป็นหนี้เพื่อเข้าถึงสิทธินี้ขัดกับหลักความเป็นธรรม การให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาควรเป็นเงินอุดหนุนมากกว่าหนี้ที่จะต้องให้นักศึกษาใช้คืนเมื่อเรียนจบไป สอง หนี้กยศกลายเป็นโซ่ตรวนขัดขวางอนาคต ผู้กู้จำนวนมากทำงานได้เงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทแต่ต้องผ่อนหนี้เดือนละหลายพันทำให้ไม่มีเงินออมไม่กล้าแต่งงานมีลูกหรือลงทุนในชีวิต บางคนถูกอายัดเงินเดือนหรือขึ้นบัญชีเครดิตเสีย แทนที่การศึกษาจะเปิดโอกาสกลับกลายเป็นภาระตลอดชีวิต สาม ระบบกยศออกแบบไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง อัตราดอกเบี้ยแม้จะต่ำยังคงมีแม้ผู้กู้ไม่มีรายได้ เงื่อนไขการชำระคืนไม่ยืดหยุ่นพอเช่นไม่พิจารณาสถานการณ์ว่างงาน หรือรายได้จริงไม่มีกลไกปลดหนี้กรณีผู้กู้ประสบเหตุสุดวิสัยป่วยหนักพิการตกงานเรื้อรังและยาวนาน สี่ ประเทศได้ประโยชน์จากการศึกษาของประชาชนไม่ควรให้ประชาชนจ่ายคนเดียว เมื่อประชาชนมีการศึกษาสูง ประเทศได้แรงงานที่มีคุณภาพเศรษฐกิจเจริญเติบโตรัฐเก็บภาษีได้มากขึ้น ดังนั้นต้นทุนการศึกษาควรเป็นการลงทุนร่วมกันระหว่างรัฐและประชาชนไม่ใช่ให้ประชาชนแบกรับทั้งหมด ห้า การยกเลิกหนี้กยศคือการเยียวยาเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่แจกเงินแต่เป็นการแก้ปัญหาเชิงระบบที่ทำให้คนรุ่นใหม่สามารถลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อคนไม่ต้องผ่อนหนี้จะมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นหนุนเศรษฐกิจฐานราก เยอรมนีฟินแลนด์นอร์เวย์การศึกษาระดับอุดมศึกษาฟรีไม่มีหนี้สหรัฐมีโครงการปลดหนี้บางส่วนสำหรับครูแพทย์หรือผู้ทำงานภาครัฐประเทศญี่ปุ่นบางเมืองให้ทุนการศึกษาแบบไม่ต้องคืนพร้อมเงินอุดหนุนรายเดือน แสดงว่าการไม่ให้คนรุ่นใหม่เป็นหนี้เพื่อเรียน เป็นแนวทางที่เป็นไปได้และหลายประเทศเลือกเดินทางนี้ แต่ก็มี นักวิชาการบางคนตั้งคำถามข้อโต้แย้งที่พบบ่อย และผมมีตัวอย่างคำตอบให้นะครับ ข้อโต้แย้งและคำตอบที่พบบ่อย มีนักวิชาการบางคนถามว่าถ้ายกเลิกหนี้คนจะไม่รับผิดชอบข้อมูลจากกยศ ชี้ว่าผู้กู้ส่วนใหญ่อยากจ่ายแต่ไม่มีความสามารถจากโครงสร้างเศรษฐกิจ คำถามต่อมา จากนักวิชาการบางคนรัฐจะขาดทุน คำตอบที่ผมจะแจกแจงให้ฟังนะครับรัฐได้ผลตอบแทน ทางอ้อมผ่านภาษีและเศรษฐกิจที่แข็งแรง มองระยะยาวคุ้มกว่ารัฐขาดทุนตรงไหนครับ คำถามต่อมาไม่ยุติธรรมกับคนที่จ่ายไปแล้วอันนี้เป็นคำถามของนักวิชาการบางท่านถามนะครับ คำตอบที่ผมจะแจกแจงให้ฟังก็คืออาจออกแบบมาตรการชดเชยเช่นคืนภาษีหรือสิทธิประโยชน์อื่นๆสรุปการยกเลิกหนี้กยศไม่ใช่เรื่องเอาเปรียบหรือขอของฟรีแต่คือการปรับสมดุลความยุติธรรมในระบบที่ทำให้คนรุ่นใหม่ต้องเป็นหนี้เพื่อสิทธิ์ ขั้นพื้นฐาน และเป็นก้าวสำคัญในการสร้างสังคมที่ให้โอกาสจริงไม่ใช่แค่ บนกระดาษ ผมนำเรียนพี่น้อง ประชาชนคนไทยพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานพี่น้องนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่าสามประเด็นหลักที่ผมได้แจกแจงให้ฟัง คือประเด็นเร่งด่วนที่พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยจะเข้าไปทำงานการเมือง เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศเพื่อพี่น้องนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ บัตรสีชมพู กาเบอร์สิบเก้าสสแบบแบ่งเขตเขตเจ็ดเบอร์สิบ เลือกคุณมงคลไตรพาน เขตหกจังหวัดชลบุรีเลือกเบอร์สองคุณสุพจน์ทัพมงคล จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตสอง เลือกเบอร์เก้าคุณสิทธิพงษ์ชูวงศ์ เพื่อ ที่พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยจะได้เข้าไปทำงานการเมืองและเร่งสามประเด็นหลักที่ผมชี้แจงมาเป็นประเด็นเร่งด่วนเพื่อยกคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ยกคุณภาพชีวิตของพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานยกคุณภาพชีวิตของของพี่น้องนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ของชีวิตของอนาคตและของประเทศชาติต่อไปครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ